สองโหลหนึ่งโหล
สอง สองโล
ก็ว่าไปจังสั่น
สองโลหนึ่งโล
อันได้ยินว่าศรีอริยเมตไตรก็โอ้เป็นตาดีใจแท้ ขอให้ตั้งใจเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา อริยสังฆบูชา
สาธุ
เกิดในภพใดชาติใด ก็จะได้เห็นหน้าพระพุทธเจ้า เก้าพระองค์อันที่มีในอนาคต อันจาก พระโคดมนี่ก็คือศรีอริยเมตไตร จากศรีอริยเมตไตรแล้วก็รามพุทโธ ธรรมราชา ธรรมสามี ธรรมารังสี นาราสีโห นาราธาพุทโธ เทวาเทโว ติโส สุมังคโล อันนี้เป็นชื่อพระพุทธเจ้าในอนาคต เดี๋ยวนี้สถิตพากันสถิตอยู่สั้น โยสิปนา เป็นพระโพธิสัตว์ผู้ที่จะมาตรัสรู้ ต่อกันไป พิจารณาแล้วผู้ที่เห็นหน้าสีเรียไม่ไกลก็หลายอยู่อยู่นี่
โอ้สาธุ
ถ้าเข้าชิกลัวอยู่หรอกพี่ นะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ผู้จะเห็นหน้าพระศรีอริยเมตไตรนี่ปรารถนาน้อยหน่อย ถ้าอยากเห็นหน้าองค์อื่นต่อไปอีก องค์สุดท้ายคือสุมังคละ พระพุทธเจ้าองค์นี้ได้เป็นสร้างพระเลยกะ ได้ผลนิบัติพระพุทธเจ้าเพิ่นอยู่ผู้เดียวตลอดพรรษา เหตุน้ำห้อนน้ำสัน หาหมักไม้หมักไหลผลนิบัติพระพุทธเจ้าตลอดพรรษา ก็เลยคิดในใจว่าโอ้ยผู้ข้าอยากเป็นพระพุทธเจ้า ในอนาคตในตอนนั้นสร้างพระเลยกาวา เพิ่นก็เลยตรัสว่าในพุทธเจ้า องค์ที่เก้าคนละเจ้าที่ได้เป็นพระพุทธเจ้าคือสุมังคละเด้อ เลยห้องนะที่บัด เมื่อออกพรรษาเพิ่นก็เลยล่า สร้างพระเลยกะ อันต่อไปนี่เป็นถิ่นของมนุษย์เจ้านั่นเที่ยวไปไม่ได้ดอกอันตรายว่านะ เพราะว่าพระพุทธเจ้า เสด็จจากตามพระพุทธเจ้าไป ก็เลยขาดใจตาย กลางทาง ก็เลยได้เกิด เป็นพระโพธิสัตว์สั่น ดุสิตอะไร อันนี้เนี่ยอาจจะมีผู้ ปรารถนาห่วงพระพุทธเจ้าทั้งเก้าพระองค์อยู่ พิจารณาซ่องเราเป็นสั้นล่ะ ผู้ปรารถนาเงินก็ให้ได้เงินเด้อ
สาธุ
ผู้ปรารถนาทองก็ให้ได้ทอง
สาธุ
ผู้อยากมันนี่คอยกะทิใส่เหนียวดอก
สาธุ
อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
อันอันว่าท่านได้ว่ารับหรือว่ารับอยู่ครับหลวงปู่ ถาฟังอยู่ รับเบิดบ่ครับหรือว่าจงไว้ผู้หนึ่ง
ผู้โสวันวันเนียน
ว่าไปทางใหม่อีกเด้อบาดนี้
ผู้โส วันวันเนียน ขอให้พวกท่านมีอายุยืนยาวนานเป็นหมื่นหมื่นปีเด้อ
สาธุ
รับละไปหลวงปู่รับละไป
จูเนีย อีลูซุนเผิง จูเนียอีลูชวนเผิง ขอให้พวกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกๆคนเด้อ
สาธ
อ้าวบ่ท่านได้ว่ารับลูกศิษย์อยู่
ุ
เพื่อที่สาม บ่ท่านได้รับลูกศิษย์อยู่ รับเบิดบ่ครับรับเบิดบ่
เพิ่นสิบ่หนักเลย
บ่หนักบ่หนัก ให้เป็นลูกเบิดนี่ครับหลวงปู่ประมาณสองหมื่นห้ารับเบิดบ่
เบิ่งกันนะ
โอ้ยรับยากแต่เนาะรับลูกศิษย์
บ่เบิ่งไปปรึกษาเทวดาก่อน
อ่า
ถามฟังหรือเปล่า ลูกหลานหลายครับ
อันพุ่มเทวดาก็บ่รับ
อ่า
อันจาตูมนี่รับครึ่งหนึ่ง
อ๋อจะตุ่มรับครึ่งนึง
ผู้มักเหล่ามาอย่างไปสั่นจาตูมเด้อ กับสั้นดาวดึงก็รับอยู่
สาธุ
ย่ามมานี่บ่มีผู้อยากไปว่า อันดุสิตนี่ผู้ที่เป็น <coughs> พระโพธิสัตว์นี่ไปสู่ อันสวรรค์สั้นนี่คนนั้น อันนิ่มมาละดีนี่ก็มีแน่อยู่ พระนิ่มมาละ ทัศวดี อันของพญามารนี่บ่มีผู้ อยากไปเว้ย
อา ถามเทวดานานเนี่ย
ฟังหัวหน้าเป็นคือแค่ อันมันนี่สั้นพ่มมีที่สั้นกับที่มีแน่อยู่ดอก พมมาปทัสสะพมมาปโรหิตามหาพมมาปริสาภาพม อัปปนาภาพม
ถามเทวดาผู้ชั้นเลยเนาะ
อาภัสราพมปริตาสุภาพมอัปปนาสุภาพม
ขึ้นบ่เอา
อวิหาพม อัตตปาพมสุรสาพม
มารวมอยู่ตรงนี้ก็ได้ขึ้นเทว
สุรสีพม
อัน อันสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วมาขนาดนี้
อาการนิจกาพม
อ๋อใช่มีแต่คนอยู่ชั้นภูมิไหม
บาเนียนนอกเหนือจากพมกับมีอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะอจินจัญญา นัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญาโอ้ย โมนี่อยู่สุดขอบจักรวาล ตามไปกับว่าไร แค่เมตตาไปโลด เพิ่นสิคอยอยู่แล้วแล้ว พวกเพิ่นคอยเมื่อยไปเที่ยวประเทศนั่นประเทศนี่ก็เมื่อยด้วยกัน
อ้าว
เอาแต่ว่ารับแล้วครับเอาสาธุ
สาธุ
โอ้ยออกไปออกโลก ไปหอดนอกจักรวาลคุณบังหันนะ
อ่ะ หลวงหลวงปู่ประมาณว่ารับแล้วแต่มันหลายปวดหลวงปู่ได้ใหญ่ไปอยู่แต่ละหม่องแต่ละหม่อง
ยายไปอยู่
เออ
หลวงพ่อ
หลวงปู่มหาศิลารับทุกท่านเป็นลูกศิษย์โดยดุษฎีภาพแล้ว
สาธุ
สา อัญเชิญศาสตราวุธ